พี่ไปลงทุนแล้วตัวเลขในการลงทุนมันแพงกว่าเกินจริงเหมือนกูทำเองเลยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าโดนเอาเปรียบพี่ก็ไม่โง่เข้าไปร่วมลงทุนจริงไหมเพราะการลงทุนธุรกิจกับใครก็แล้วแต่พี่ต้องเห็นอะไรก่อนรู้ไหม การคาดหวังกำไรที่จะได้จากการเติบโตของยอดขาย อันนี้แหละธรรมชาติของการลงทุนทำธุรกิจนึกออกไหมครับคือการคาดหวังว่าจะได้กำไรเยอะๆจากยอดขายมากๆดังนั้นบริษัทใดก็แล้วแต่ขาดทุนขาดทุนขาดทุนนะครับมูลค่าธุรกิจมันก็จะน้อยลงในความเป็นจริงหุ้นมันก็จะไม่มีราคาถ้าเราพูดในเรื่องหุ้นส่วนกับเพื่อนฝูงหรือใครแล้วแต่เพราะมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาทำกำไรได้ดังนั้นก็ไม่มีใครโง่เข้าไปซื้อนอกจากเมาในตลาด ดังนั้นในการทำธุรกิจร่วมหุ้นกับเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นึกออกใช่ไหมครับเรายังคิดเลยว่าแม่งขาดทุนเหรอแล้วกูจะเข้าไปไหนถ้ากูมีลูกมีเมียมีแฟนมีพ่อมีแม่เขาก็เตือนกูว่าไอ้ยะไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันชวนเพื่ออะไรรู้ไหมเอาเงินเราไปหมุนต่ออายุธุรกิจหรือเปล่าไม่ควรไปลงทุนนะไม่มีโอกาสได้คืนหรอกดีไม่ดีหนี้สูญแล้วก็ต้องเสียเพื่อนกันด้วยนี่คือความจริงเพราะทุกคนเวลาจะลงทุนธุรกิจอันใดต้องเล็งเห็นก่อนว่าธุรกิจนั้นเติบโตไหมมีกำไรไหมและสามารถสร้างยอดขายเติบโตได้ดีไหม อันนี้คือการลงทุนธุรกิจทั่วไปนะครับค้าขายทำธุรกิจร้านอาหารร้านเสื้อผ้าเราจะคิดด้วยหลักการนี้ แต่ตลาดหุ้นไม่ ธรรมชาติของการลงทุนในหุ้นคือ การคาดหวังกำไรจากการขายที่แพงกว่าการซื้อ ฟังไว้เลยนะตลาดหุ้นมองกำไรคือไม่ได้มองจากยอดขายที่ธุรกิจทำตลาดหุ้นมองกำไรจากซื้อแล้ว ขายได้ได้ราคาแพงส่วนต่างของต้นทุนที่ซื้อกับราคาที่ขายแพงนั้นส่วนต่างตรงนั้นเรียกว่ากำไรจากการขายหุ้นไม่ใช่กำไรจากการทำธุรกิจ ดังนั้นแยกกันให้ดีนะครับตลาดหุ้นคือการซื้อขายมูลค่าหุ้น นึกออกไหมครับธุรกิจนึกออกไหมครับคือการซื้อขายที่คาดหวังกำไรจากยอดขายหรือรายได้หรือการเติบโตทางธุรกิจแต่ตลาดหุ้นกำไรเกิดจากนึกออกไหมครับการซื้อแล้วขายได้แพงกว่าส่วนต่างของซื้อนึกออกไหมครับการซื้อและการขายที่แพงกว่านั้นน่ะเรียกว่ากำไรจากการขายแสดงว่าตลาดหุ้นขายหุ้นนึกออกใช่ไหมครับแต่ตลาดที่เราเรียกว่าธุรกิจนะครับขาย Product and Service สินค้าหรือบริการ มันคนละส่วนแยกอารมณ์กันให้ได้เรากำลังถูกตลาดนะครับแมทอารมณ์ว่ามันคือธุรกิจเดียวกันมันคือการซื้อขายธุรกิจนั้นแหละมันคือเรื่องต่างจริงๆถ้าพี่แยกอารมณ์ไม่ชัดพี่จะตกผลึกกับการเล่นหุ้นไม่ได้พี่ต้องแยกให้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วธุรกิจคือจุดอ้างอิงให้ เกิดชื่อหุ้นตัวนี้ในกระดานหรือในตลาดหลักทรัพย์ขึ้นมาเท่านั้นเขาเล่นแค่ชื่อหุ้นตัวนี้ในตลาดหลักทรัพย์แต่อ้างอิงว่ามันมีธุรกิจจริงนะที่น่าเชื่อถือเท่านั้นแสดงว่า วันนี้เราต้องมาขยี้ไอ้ความอ้างอิงตรงนี้มันมีผลต่อธุรกิจไม่ได้มากมายอย่างที่คิด ดังนั้นถ้าพี่เรียนในเรื่องเกี่ยวกับกระแสและปัจจัยค่าต่างๆของหุ้นสุดท้ายนะครับเอาเข้าจริงๆมันเชื่อไม่ได้เลยสักตัว เชื่อได้อย่างเดียว คือการจ่ายปันผล ค่าทุกอย่างสแตททุกอย่างในตลาดหุ้นเชื่อได้ตัวเดียวคือนึกออกไหมครับคือค่าเงินปันผลมันไม่ใช่ พี อี พี อี นี่ตัวโคตรหลอกลวงเลย เข้าใจตรงนี้ไหมดังนั้น พี อี นี่แปลว่าถ้าซื้อหุ้นตัวนี้จะได้กำไรนะครับใช้เวลากี่ปีคืนทุนแต่ก่อนนะตอนเล่นหุ้นอย่างซื่อๆเมื่อยี่สิบปีก่อนนะครับค่า พี อี น้อยคืนทุนเร็วค่า พี อี มากคืนทุนช้าจงเลือกเล่นหุ้นที่ พี อี อยู่ประมาณนะครับตั้งแต่เจ็ดสิบนะเจ็ดสิบ สิบสองหรือสิบห้าอยู่ประมาณเนี้ยไม่เกินสิบห้า พี อี พวกนี้กำลังสวยมันแปลว่าคืนทุนได้เร็ว แต่ทุกวันนี้ค่าพวกนี้นะครับเชื่อถือไม่ได้เลยเห็นไหมหลายๆอย่างถ้าเราเจาะลึกดังนั้นไอ้ค่าความหมายเครื่องหมายพวกนี้เวลากระแสและปัจจัยโชคก็สอนละเอียดได้ไม่ได้มีปัญหาแต่โชคยังบอกเลยว่า คุณค่าที่แท้จริงของตลาดหุ้นหรือหุ้นในตลาดหุ้นคือ ซื้อถูกขายแพงมองกำไรจากตรงนั้นแต่คุณค่าที่แท้จริงของการทำธุรกิจยอดขายที่มากโอกาสสร้างกำไรที่มากแล้วเอาจุดอ้างอิงของกำไรตรงนี้ที่มันจะได้แล้วเอามาขยายความทำให้ตัวหุ้นในพอร์ตในตลาดหลักทรัพย์นั้นดูน่าเชื่อถือเท่านั้นเองแต่แท้จริงไม่น่าเชื่อถือแต่ถ้าคนจะเล่น เขาก็เล่นกันเป็นปกตินะ ดังนั้นอย่าคิดว่าผลประกอบดีหุ้นต้องวิ่งอย่าคิดว่าผลประกอบการไม่ดีหุ้น หุ้นต้องลงไม่จริง เล่นหุ้นที่ดีในตลาดหลักทรัพย์รู้ว่ามันมีคนทำราคาดังนั้นเขาทำตัวไหนเราก็เข้าตามตัวนั้นกดง่ายๆดังนั้น โลกนี้เป็นของนักปฏิบัติไม่ใช่นักทฤษฎีดังนั้นเวลาเรียนมาเชิงวิเคราะห์เราก็จะเชื่อเชิงวิเคราะห์แต่หุ้นไม่วิ่งมีแต่ร่วงเพราะมันสวนกระแสเพราะเขาไม่เล่นแต่ไอ้หุ้นที่เล่นปัจจัยมันไม่ได้เอื้อไม่ได้รองรับชัดๆแต่เขาเล่นกันอ่ะเข้าในตัวที่เขาเล่นแต่รู้จังหวะว่าเขาเล่นยังไงต่างหากแล้วเข้าให้ถูกจังหวะไอ้อย่างเงี้ยได้เงินชัวร์เข้าใจยังดังนั้นโชคพยายามจะเกริ่นเพื่ออธิบายคำว่าอะไรรู้ไหมพี่ครับเวลาเขาเวลาจะเล่นหุ้นให้เก่งนะจำไว้เลยนะ เล่นหุ้นที่เขาเล่น เนอะไหมครับเล่นหุ้นที่เขาเล่นไอ้หุ้นที่เขาไม่เล่นส่วนใหญ่นะครับทำอะไรไม่ได้ก็เรียกว่าอะไรรู้ไหม รอปันผล ไอ้อย่างเงี้ยไอ้คำว่ารอปันผลรอปันผลแสดงว่าหนึ่ง คนพูดอย่างเงี้ยพ่อยละมักง่ายอ่ะยอมรับก่อนไม่มีเวลาดูหุ้นสองศึกษาข้อมูลไม่จริงเพราะคิดว่าปันผลของหุ้นแต่ละตัวนะครับมัน สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะ แพงกว่าเงินบาทก็จริงแต่ถ้ามึงเล่นตั้งจ้าตั้งตาเล่นเฝ้าแค่วันเดียวอ่ะมันก็ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกับนั่งนั่งรอปันผลทั้งปีเช่นกันนะ ดังนั้นถึงได้บอกไงว่า หุ้นปันผลนะครับมีแต่เก็บเพื่อเอามาปันผลแต่มันไม่ค่อยวิ่งสังเกตให้ดีแต่หุ้นที่ไม่ได้ปันผลมากมายอะไรนะครับมันวิ่งดีดังนั้นถ้าเล่นหุ้นจริงๆนึกออกใช่ไหมครับต้องเลือกเล่นหุ้นที่ตลาดเล่นตลาดนิยมเจ้าชอบหรือเจ้าเล่นตัวไหนก็เข้าตัวนั้น อะไรพวกนี้อ่านให้ได้ดังนั้นนะครับบริษัทธุรกิจต่างๆที่ประกาศอะไรมานะครับเป็นแค่จุดอ้างอิงและสุดท้ายดูสิ รู้ว่าปันผลดีอินไซต์ข้อมูลนะครับเขารู้ล่วงหน้ากันมาหลายอาทิตย์แล้วจริงไหมเขาก็ลากราคาหุ้นไปรอแล้วจ่ายปันผลเสร็จปุ๊บเป็นไงบ้างหุ้นก็ร่วงทุกตัวสุดท้ายก็กลับมาสู่ความเป็นจริงดังนั้นไอ้ที่ลากราคาหุ้นไปนั้นอ่ะจริงๆนะครับมันไปชดเชยกับเงินที่จ่ายปันผลเข้าใจยังแค่นี้เองตลาดตลาดมันเล่นกับจุดอ้างอิงกับกระแสความโลภของคนในตลาดหุ้นเท่านั้นดังนั้นเราต้องเข้าใจให้ได้ว่ามูลค่าหุ้นน่ะไม่ได้สะท้อนความจริงของธุรกิจ และความจริงของธุรกิจยอดขายกำไรก็ไม่ได้สะท้อนได้ชัดเจนถึงมูลค่าหุ้นตัวนั้นที่แท้จริงด้วยเข้าใจกฎข้อนี้ให้ได้ เข้าใจไหมครับสรุปมาหน่อยเร็วอ่ะ ลองมาดูก่อนว่าจริงไหม ธรรมชาติของธุรกิจ จึงมีความแตกต่างจากธรรมชาติของหุ้น แต่เราถูกตลาดทำให้เชื่อว่าธุรกิจกับหุ้นคือหนึ่งเดียวกัน พูดง่ายๆบริษัทมีกำไรหุ้นต้องขึ้นแต่ในความเป็นจริง ธนาคารทุกธนาคารตอนประกาศไตรมาสสองได้กำไรทุกธนาคารนะแต่หุ้นธนาคารตกทุกตัวจริงไหม ตอบจริง เห็นไหม สินเชื่อทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นติดลงติดล้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ประกาศผลกำไรทุกตัวแต่หุ้นพวกนี้ร่วงหนักเกือบทุกตัวเลยเห็นไหม เพราะอะไรล่ะ เพราะความเชื่อในหุ้นตัวนี้ในตลาดหลักทรัพย์ กลับไม่ได้เชื่อว่าธุรกิจมันมีกำไรแต่คาดหวังคิดต่างๆนานามารองรับ แค่นั้นเองดังนั้นวันนี้จะขยี้เห็นว่าธุรกิจเป็นแค่จุดอ้างอิงของหุ้นในตลาดหลักทรัพย์จริงๆหลายๆธุรกิจนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อเอาชื่อไปแขวนไว้ในกระดานตลาดหลักทรัพย์หุ้น แล้วก็เล่นไอ้ชื่อตัวนั้นในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้เล่นกับธุรกิจแต่ธุรกิจเป็นจุดอ้างอิงว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้มีธุรกิจรองรับอยู่นะ และไอ้ธุรกิจตัวนี้มันก็สามารถเอามาจัดสรรบริหารงบกันใหม่แล้วก็นำเสนอชื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์เป็นมหาชนเพื่อระดมทุน แล้วสุดท้ายเมื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้มึงเล่นกันไปธุรกิจก็ดำเนินการขาดทุนบ้างอะไรบ้างก็ประคองกันไปแต่หุ้นแม่งขึ้นเอาก็ได้นี่แหละคือความเป็นจริง ห้ามโลกสวยนะพี่เพราะความจริงมันเจ็บปวดหุ้นปันผลส่วนใหญ่ไม่ค่อยขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมกองทุนเข้าต่างชาติเข้า ใหญ่ๆขนาดนี้ใครจะไปลากราคาขึ้นล่ะแต่ไอ้หุ้นที่กองทุนไม่ได้เข้าต่างชาติไม่ได้เข้าเจ้าตัวเล็กๆนึกออกใช่ไหมครับที่มีเงินไม่กี่ร้อยล้านพันล้านหรือหลายหลายพันล้านอ่ะเขาลากกันได้แต่เวลาไปเจอพวกกองทุนเข้าต่างชาติเข้าตัวใหญ่ๆนะครับ ลากไม่ขึ้นเพราะหุ้นอยู่ในมือพวกต่างชาติกองทุนเยอะเขาเทใส่มาตัวเองก็อะไรจุนได้เหมือนกันดังนั้นเขาก็รู้ทางว่าเขาควรจะเล่นหุ้นในกลุ่มใดที่ตัวเองมีศักยภาพเพียงพอที่จะบังคับหุ้นตัวนั้นได้